ให้แม่มึงเพื่อกันความอยู่รอดของชีวิตอุ้งข้าวให้ลูกกินเพศให้พ่อมึงได้กินน้ำวากมีกำลังได้ทำงานเพื่อความเจริญของครอบครัวปีด เดี๋ยวให้ค่อยให้วัดพอหลักเจียงวัดมามึงแล่แต่เต็มบอก ให้วัดให้วัด ได้มีทองโหกันแล้วได้บทร่องปีเจ็ด พอล่วงหยุดเกียงรับเลยเหรอ นี่แหละครับชีวิตในชนบท กูก็ไม่โดยต่ำซื้อลูกเออหน้าตีแม่นายลูกเรียนก็ดีแล้ว พี่ทองขาได้ทำไงใจพี่เอกได้เรียนต่อล่ะ เออเนี่ยคนเรามันกึ่งกึ่งกลางกลางนี่ตองเออ อืมในเรื่องนี้แต่ว่าจบไปสักคนคำไอ้นี่กูก็ไม่คิดได้นะกูเตือหัวว่าใหญ่จบปอที่ผมก็คนตายเหมือนกัน เออยุ่งก็ยังได้เรียนสักมอว่าป้าคนตำมุงกินก็ดีตาย ใหญ่ยุ่งก้าวได้ ต้องก็จบปอจ้องปีเจ็ดว่าแตนไม่ใหญ่จบจันในวิ่งฮะ ไอ้เรื่องพูดปันนั้นไอ้เรื่องการพูดได้ซาดาเนี่ย เลยคิดเพื่อลูกเอกแม่ครับผมคิดว่าเออเรามีที่ตรงไหนพอจะจำนองได้บ้างล่ะแม่ เพื่อจะได้เป็นทุนผมจะได้ไปเรียนต่อ ก็มีแต่ที่ตั้งบ้านนะลูกเทนานแม่จำนองไว้เสียแล้วแต่พอมึงตายหนูทำจบแต่ก็ไม่เคยได้ส่งดอกส่งตอนแต่คิดว่าตีเนียนใจกับ ดวงม่านมันให้พี่เอกไปก่อนก็ได้แม่นะ ก็มันไม่มีทางเลือกเลยนี่พี่เอกหยุดก็มันไม่มีอะไรดีขึ้น เออให้ไป นู่นกูไปจองไอ้เจ้ที่ไรนะว่าไม่ได้แล้วเจ้าบอกก็ไม่ได้แล้ว มันก็ตีความก็คืนลบกันเลยบรึมบรึมบรึม อุตส่าห์อุตส่าห์ขึ้นไปทางว่าได้ปลูกยางบนควน ด่วนด่วน ด่วนด่วนเพื่อจะพลิกควนให้เป็นสวนยาง โอ้ยปลูกยางบนควน ด่วนด่วน ด่วนด่วนเพื่อจะพลิกควนให้เป็นสวนยาง โอ้ มันจำใจ น่าว่าจะผิดหวัง ต่าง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 หมดสารไปแล้วหนึ่งตุง รอตีเขตรุ่นหนึ่ง ไปไม่ถึงตอนนี้กำลังสะดุ้ง โอ้ยยุ่งมันยุ่งมันยุ่งมันยุ่ง ตั้งลุงตั้งนอกกรุงยุ่งกันไปแล้วบ่เราวิตำปรือ นะ ไอ้อ้วกกรอกงอง เพลงร้อยรมรมของกู นักร้องร้องงั้นเพลง พี่ทองนี่น่าจะเป็นนักร้องพี่ทองนี่เก็บเสียงดีนะเน่ารักเพลงก่อนอ้าวพอแล้วนะ ไม่ปักจำได้ที่เดิมเรา อันมากลูกูปูนกว่าปูนป่าไปจริงแน่นเม็ด ต้องทำการใจที่ไม่โดเพลงไอ้ไรกว้างไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวต้นมันคนละรุ่นกันแล้วล่ะนะมี เพลงรุ่นนะมีหนูมันต้องรุ่นโดอะไรก็ไม่ดู โลตั้งแพ้พี่ทองนี่แกเป็นคนมีความรู้แต่ว่าเออต้องมันดีทุกอย่างไอ้เจ้าอย่างเดียวมันเลว ว่าเรือ ไม่เอานะพี่ทองอย่ามีโมโหกันอีกเดี๋ยวไม่ไม่พูดไม่ดิพูดเรือ อะไรพี่แกว่าต้องอันดีทุกอย่างเดี๋ยวเจ๊อย่างดีเลวบังอาจคุกเข่าลง อะไรพี่แกผมลืมกูก็ติดว่าวุฒินกันเลย มันอยู่แต่ปันนี้ตั้งวัน ไม่มีกิตติธรรมากินได้ นั่นมึงแหละแต่ที่เขาทำมากินดูก็ ปักยาตาปลีเอาไปใกล้ได้ราคาปักบุงสิบอาหยอดเจ็ดบาทมาเดินกามเดินเหยียบเชย ยอดต้มเมาหยอดไส้เอาไปใกล้ได้สามมัดอาบาทเชยไม่ต่ำเลย โอ้ ผมเก็บแล้วหยอดส้มเมาเก็บแล้วหยอดเกลี้ยงเก็บแล้วหยอดปักบุงเก็บแล้วมันโตก็ห้าทำลายสิ่งแวดล้อม อยู่ไม่แค่ว่าเรือ เออพออยู่กลางดนคนก็เรียกว่าลูกยาร่วง เป็นพวงลูกยาร่วงมันมีหัวคลอก เอามากินก็น่ากิน ใส่ในกวยมิ้นมิ้นเวลาเรามก พอทุกดีมายิบกันก็ว่างปลอก แกไม่ตกว่าโลกหัวคลอกน้อยเท่าใด งาจะกินในจื้นบาน โลกลังบานไม่ว่าจะกินตอนไหน ไอ้กินเป็นยอดก็เรียกว่านอกเป็นใบ ไอ้ลูกใหญ่ๆก็เรียกลูกตายไอ้หัวคลอก อยากจะกินน้วยนู แต่กันน้วยนี้บอกตรงๆว่าไม่เกี่ยว ไอ้ตึนนี่เหมือนน้วยยารวง ไอ้น้องดวงนั้นเหมือนโลกไอ้หัวคลอก อยากก็อยากเอาไปแต่งงานแต่มันน่ารำคาญจะกลับบ้างอะไรว่าแล้วว่าเติกตบไอ้เอื้อคลอก อะไรเนี่ยมันโยแต่ปนันต้องเลย อันไปนั่งรถร่องรอเครื่องโดยสารก็เที่ยงกับโจกปื้อกดกลับไม่ได้ตีกัน เรื่องอะไรอ่ะมันเก็บกันโดยสารเลย แล้วก็เก็บที่บาทใจเพื่อฮะหรือมันก็ขี้เสียครึ่งเออไร ใครกดกลับนะ เยาที่บาทลุงมาที่บาทเลยลูกบ้ามาที่อ่ะ มันว่ามันเจ้ารถว่ามากูกล้าไม่ก็ได้ไม่เกี่ยวเออ ไม่มีวันเลย แต่มึงยังจับรือรุ่นอะไรกับที่บาทรุ่นไล่รุ่นไล่ เออยุ่งคนอื่นไม่ยุ่งนักกฎหมายนะเราอะไม่หนักก่อน แกร้อยจริงไงว่ากรอบนี้ไทยเขาเลย กับปันนี้แหละลูกถ้ามึงกิดปันนันเนี่ยก็แม่ก็ไม่มีอื่นเลยมีตีตังบ้านนี่แหละต้องหลายเอาไปจำน้องก็แล้วลูก เออน้องดวงมารก็คงจะไม่ค่ะพี่เอกเอาไปก่อนก็แล้วกันดวงมารก็คงจะยังไม่แต่งงานครับ <laughs> น้องดวงมารตอนนี้น้องยังไม่มีผู้ชายในดวงใจ <laughs> ก็มันพูดยากค่ะพี่ทองคนเรานี่นะแต่งงานมันต้องเตรียมการใช่ไหม แต่งงานแล้วมีลูกมีเต้าอ่ะเราจะเอาอะไรไปเลี้ยงลูกครับจริงๆอ่ะน้องดวงมารเกิดวันอะไร ฮะอะไรนะคะน้องดวงมารเกิดวันอะไร แหมก็บอกแล้วเกิดวันอาทิตย์เออวันอาทิตย์ตรงนั้นค่ะ <laughs> น้องดวงมานั่นแต่งงานนั่นตรงนั้นผู้ชายเกิดวันพฤหัสตรงนั้น อาทิตย์เป็นไงก็ครูแล้วใครจะได้ไปถามแล้วผู้ชายก็เกิดวันอะไรอ่ะพี่เกิดวันอาทิตย์ว่าเจ้าหนุ่ม ไอ้บอกเกิดวันอาทิตย์ว่าเจ้าทุกที่วันเที่ยงไป ไม่รู้อะไรพูดกันอยู่ได้อันนั้นผมต้องขออนุญาตนะแม่นะเอาหลักฐานนรสามให้ผมด้วย เออไปเอาให้มันตีลูกเออแต่ว่ามึงจำนองจำนำได้เลือกเลือกไหวแม้ได้ถือกล้องมั่งลูกนะครับผมคิดว่าผมจะขอก็สักสองพันนะคงได้นะแม่จ้องรายลูกเออหลายพันมันโตกเลยนี่ดินบ้านเรานี่หลายเต่าดอยไหนต้องยาย บ้านเรานี่นั่นแหละ วันนี้ก็มันรายนึงก็มันตกที่รอยตารางว่าแล้วแหมน เอ้ยไอยอดอายิโดโบโต แล้วโบปลื้อโบตุกเรื่อง ไปรัดที่เจอลูกอมได้ลูกมิ้นมากินแก่ตาย ไก่ไปแก่ต้องก็แหละ ก็ว่าลูกอมหลุดไม่ว่ากินน้ำมันกาดเลยวะ เราอมก็กันลูกนึงลิ้นนัดเม็ดกู แล่ดวงจันทร์มันเก้าดวงเลยงั้นแล่ต้องนอนพุ่งลายอยู่ปากลูกตอแล้ว รู้ได้ลูกมิ้นนั้นกันนะจากบัตรประชาชนเลยก็ยังมอง เอ้พวกยาผูสาตาเออเรื่องไม่สิ้นไม่สุดอ่าปล่อยแล้วลูกนะให้โจกดีขยันมันเปลี่ยนลูกเออครับแม่ผมขอรับพรของแม่ เราไม่มีทางใดนะแม่นะไหนจะมาช่วย ผมลาก่อนแม่นะโชคดีลูก เรานี้ต้องลาคนรวยเมื่อพี่ไป น้องหน้าพี่ต้องนึกใจหาย คนเคยรักก็อยู่จิต อรนิดกับพี่ใจโปรดไกลไกล อยังห่วงของดองดวงมัน เออดวงมันเออค่ะพี่ไปก่อนน้องนะก็โชคดีพี่นะอย่าทิ้งพี่เอกนะครับ <laughs> เออทุกสิ่งทุกอย่างกันน้องคงเข้าใจน้องนะ อะไรอ่ะ คืออยู่แล้วต้องเดี๋ยวไม่ได้ออกมาแล้วน้อง แต่นี่ไม่มีใครอยู่แล้วน้องนะ เราอยู่กันสองคนพี่อยากจะพูดอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรอ่ะพี่ทองจะพูดอะไรคือว่าพี่จะต้องไปศึกษาบางสิ่งบางอย่าง พี่อาจจะไปศึกษาหาความรู้กลับมาก็เราค่อยแต่งงานกัน พี่ทองนี่จะพูดกี่ครั้งฉันบอกแล้วคนเรานะพี่ทองนะฉันเคารพนับถือพี่ทองเหมือนญาติ หน้าตาเป็นมนุษย์จะทำจิตใจเป็นหมาดิฉันไม่ชอบ ทำไรอยู่ดง ดวงมารรองอีไต้คุยไปเหรอ มึง นี่เลยก็เราเรื่องความรักที่สำคัญอีเต้ย พี่ทองนะพี่จะไปอยู่หลายวันนะ ดวงมารวะนี่เราจะได้อีมันลูกรักอีเต้ยกันเลยเว้ย อันไหนวันสงกรานต์ไปไปวันสงกรานต์มันรดน้ำรดน้ำบ่ไม่ป้อมรดกลัวลงน้ำเต้าแข่ตาย ก็ไอ้ดวงมารลงน้ำเต้าเต้าแข็งตั้งจัดเข้าหยดก เรือมันว่าน้ำกันเลยแต่ว่าเต้าอยู่ลั่ง อ๋อนั่นลากันแล้วละแล้วต้องตัดจุดเจ้าบ่าวมาเลยแต่งงานเลยคิดวันเสร็จจุดเจ้าบ่าว แต่งงานน้องดวงมาเลยจุดก้นนั่นก็เราช่องติดแต่จุดม่านไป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  งอกันนาพี่ไปแล้วนี่น้องยืนอะไร อานานูนายืนใจหา เราจึงลูกเจ้านารายมีประสงค์ จากป่าดงเพื่อศึกษา นั่งนำหน่วยอวยพรใจ นี่สมในเจตนาออกจากการฆ่าดวงมัน ออกจะยกไปถึงบ้านคนมั่งมี เราจะยกถึงบ้านคนมั่งมี การแก้ปัญหาของชีวิตในชนบทมันก็ไปทางนี้ แม่ย่อมมีความผูกพันแม่ย่อมมีความรักต่อบุตร ทรัพย์สมบัติทุกอย่างชีวิตแม่ก็เสียสละเพื่อลูกได้ นายเอกมีนอทสาม บนพื้นที่เพียงไม่กี่ตารางวาแต่มันมีความหมาย เขาคิดว่านี้จะเป็น พลังส่งเสียให้เขาได้ไปถึงพระมหานครเวสาลีได้มุ่งตรงไปแล้วกับที่บ้านของท่านเศรษฐี ในตำบลบ้านเชียงทุกคนรู้จักเศรษฐีกระเชน กับคู่ขวัญภรรยาคือแนนซี่ เศรษฐีกระเชนไม่ใช่เป็นคนพื้นเพเดิมของสถานที่แห่งนี้ เขาเพิ่งจะมาตั้งรกราก มีสติปัญญา มีการศึกษากว่าคนในพื้นที่ จึงได้สร้างฐานะได้รวดเร็ว เดี๋ยวนี้เขาเป็นนายทุนเป็นเจ้าหนี้ วันนี้สองสามีภรรยาเขานั่งอยู่ที่หน้ากองสัญญาเงินกู้ จะสนทนาหารือกันด้วยเรื่องใดสาระใดครับพี่น้องหาความเข้าใจต่อมาครับท่าน มีทรัพย์สินเงินทองชีวิตเราต้องสบาย เราคว้าควายเพื่ออนาคต เราอยากให้หมดในเงินทอง ต่อสำหรับคำ เราจำนำฉันลืมมา
อย่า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 